ฝากช่องให้เด้อสิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องช่องใหม่เด้อจ้ะเด้อฝากช่องแน่จ้ะ
<laughs> ทุกครูทุกคนเด้อจ้ะ มื้อนี้เอื้อยมาดินน้ำ
ฝากช่องใหม่แน่จ้ะ
จักเป็นไผแน่เมื่อกี้นั่ง <laughs> ข้างกันนะ
ฝากช่องใหม่ให้แน่จ้า
ฝากส่งมาเด้อ
เอื้อยมาสมัครช่อง YouTube นำเนาะจ้ะเนาะกะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC น้องตูนเนาะจ้าไปติดตามให้เอื้อยเด้อสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะ สี่ผิดคนสี่ผิดคน
FC สาวดาวแพรว่าคือกันครับพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเจ้าจะมาหาข่อยจนเบิดอีกเด้
สบายดี
ก็ไปติดตามให้เอื้อยเพิ่นแน่เนาะจ้ะมือใหม่กะสิยังบ่ทันถนัดปานใดหรอก <laughs> กำลังหัดเฮ็ดใหม่ๆ
เมื่อไม่หาเพชร
ภาพกินอีหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
ย่างย่างเลยพี่น้องเด้อ หมูกระทะ หมากระทุเนาะ
มาบ้านน้องตูนมากิน
เพิ่นมาดินน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะมายามมาเล่น
หมูย่างเด้อ
ถ้าอยู่บ้านเฮาก็มายามเนาะจ้ะมายาม แต่เพิ่นมาดินน้ำพากันมาดินน้ำ
เดี๋ยวปัดปัดเบิ้งเอาออกก่อน
ก็นัดกันจ้ะเอ้ยไผว่าน้ำ
แห้ง มามา
นัดกันมา ดินน้ำกัน
นัดพ่อกันเนาะ
โดนๆเทื่อนึงจ้ะนัดพอกัน
ปีหนึ่งสองเทื่อ มันปีหนึ่งหนเนี่ยปีหนึ่งสองเทื่อ
โมเมนต์ว่าเทื่อละเทื่อบ่
ปีหนึ่งสองเทื่อไปแล้ว
มากินเนื้อย่างน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อย่างในท่านสมัยได้เสมอนี่เนาะอันนี้หมอไฟฟ้าเด้อจ้ะ
ตัดปุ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 ดเนื้อเสียงเดือดอ่ะ
ทำหมอบ่ฝ่ายพี่
อันนั้นมอน้ำเงิน
แล้วก็ซิมี ใช่
มอน้ำเงินเนาะ
ย่างเตาถ่านตัวนั้นจ้ะ
เนี่ยเอาได้นู้นเนี่ยคนอย่างเฮ็ด
ร้อนนะเตชิน อันนี้หม้อไฟฟ้า
กินพัก จัดจานดูซ่อมมาดูจะหมูน่ะ ไปกินพักมาเนาะเขาเป็นคนย่างหมูให้ เด้อพี่น้องเด้อ
ป้ากล่องมันคือ
กินเนื้อย่างเนาะ หิวไหมคะหิวก็มานะคะ แล้วจะให้กินเพื่อเราขนาดมาบ่ทัน
โอ้ ย
เบิ่งเดี๋ยวก็สิบ่ทันหรอกเนาะ มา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 
พอแล้ว
เดี๋ยวเขาเพื่อเขาทางนั้นก่อนนะ คนทางนั้นบ่ได้ทางนั้นกำลังกิน
บ่ต้องเพื่อหรอก
เอาสิย่างให้ทางนั้นพอได้กินอยู่น่ะ
ใหม่เบิดแล้วทั้ง
ไหม้ไว้แล้วนะ
ไม่กระทะนะทางนั้น
แต่สันแหน่แซ่บ
อันนี้ใหม่ๆจะเสริมจะเสีย
มาเด้อพี่น้อง
ไม่กินน้ำกัน
อันนี้เจะของช่องคนอยู่นี่สีชมพูนี่
ใส่เสื้อสีชมพู
ฝากมาเนาะ
เพิ่นจื้อบ่ได้เพิ่นว่า
ฝากหน่อยเด้อ
จักซองใดเนาะ
ไอ้ช่องสาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อฝากแน่ถ้ามาเบิ่งก็ได้ฝากให้ติดตามนะ
ฝากซองน้ำแน่บ่ เด้อเด้ออยู่ทางนี้
ติดตามช่อง
น้องเตชินมาเด้อเด้อ มาฝากหน่อยเด้อเตชินมาฝากหน่อยเด้อ
มาฝากช่องป้าหน่อยเด้อ
เด้อเตชินเด้อมาได้มามาสิ ลุกขึ้นมา มาเด้อเด้อ มาสิ เตชินกะ อ้าวหันหน้ามาฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์
พูดดีๆพูดดีๆ
ก้มย่างสัตว์นะ
ฝากให้ป้าหน่อยเร็ว
มอง มองด้วยมองนี่มองเตชินนะเด้อเด้อ
ก้มหัวเบย
ฝากให้ป้าหน่อยเร็ว
ฝากอะไรนะครับ
ฝากกดไลค์
ก้มหัวเบยแล้วมันตัดคักๆเนี่ย
ฝากกดแชร์กดติดตามให้น้องกีด้วยกลับไปด้วย
กดแค่อันน้อยเดียว
อีพูดอะไรอย่างนั้นพูดดีๆนะเนาะ
พูดดังๆพูดแดงพูดสิ
พูดแรงสิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่ะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็วๆ
ให้น้องกีชีด้วยกับ บายบาย
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าช่องป้าหน่อยสิ
กดติดตามให้ช่องป้าให้ช่องป้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเขามาเด้งเดี๋ยว
ช่องป้าด้วยครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ่แนมเลยจ้ะ
ขอบคุณครับจุ๊บ
ป้าป้า3 นาที
ๆเอาอีกไหมน่ะ กำลังเดือดปุดๆอยู่
กำลังแสบ
แต่ตอนมันเดือดปุดๆอยู่
เอา
เอา ไหนเปิดขึ้นมาอีก
แป้งน้ำโค้งมากินปลาแดงมันอืดเลย
นั่นเด้นี่เด้ผลนั่นโคกมาให้นะ
แต่
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ
เดี๋ยวไป
มีน้ำแข็งบ่ล่ะ
ผลไปน้ำแกงใหม่ป่าน้ำแหนมาให้นี่
น้ำแข็งอยู่ข้างหลังนะ
ไป
แข็งนี่
หื
ของมาส่ง
ไม่รู้สองกับสิบนะ
ได้โค
ของยางจัดเลยของ
จ้ะ
แข็งแข็ง เช็ดก่อนเช็ดก่อนป่าเช็ดก่อน
แซ่บๆนำกัน
เช็ดก่อน
เสร็จก่อน
นี่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาปืด
เอาลองเลยไปขอก่อน ดู
ดูดปืดดูดปืดเลย
พอแล้วก็ลองลงมา
อ่ะจบแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอจบคลิปกันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเนาะจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆส่องเวลาเนาะจ้า
ให้ทดสอบเนาะทดสอบ สไตล์ล่ะ
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายจุบุจุบุ